ทีนี้มาถึงวิธีการทำบ่าแล้วก็ฟังก์ชันพื้นฐานครับทั่วไปนะ basic เลยอย่างที่บอกนะเทปนี้คือเทป
ค่ะ
basic นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ทำขึ้นมาแล้วสมมติผมบอกว่าผมอยากให้มันเป็นบ่าลงไปสัก10มิลลิเมตรแบบนี้
อือหือ
นะกดเครื่องหมายถูกเลย เห็นไหมครับเราก็จะได้กล่องที่เป็นลักษณะแบบเป็นบ่าแบบนี้แล้วเพื่อที่ใช้สำหรับการสวมของอีกอันหนึ่งเนาะ
ค่ะ อา ค่ะ อือหือ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างการทำงานของการเขียนแบบเบื้องต้นแล้วกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน7วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์เลยค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ และยังคงพบกับพี่ปอคนดีคนเดิมค่ะ ขอต้อนรับพี่ปอด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับ
ช่วงนี้เราจะเจอกันบ่อยๆใช่ไหมคะพี่ปอ
ใช่ครับก็คือสองสามอาทิตย์ติดแล้ว
แล้ววันนี้ค่ะมากันแบบรัวๆแบบนี้เราจะมีเรื่องราวดีๆทริคอะไรดีๆมาฝากกับแฟนๆรายการของเราค่ะพี่ปอ
โอเค ก็วันนี้เราเรียกว่า back to basic กันบ้างดีกว่านะเรากลับไปที่อะไรที่มันง่ายๆนะก็คือการสร้าง
กลับสู่เบสิก ค่ะ
part เข้ามาประกอบในงานประกอบนี่แหละธรรมดาธรรมดาเลยนี่คือเหมาะสำหรับผู้ที่อาจจะแบบเริ่มต้นใช้งานโปรแกรมหรือแบบคนที่ยังไม่เป็น
อือฮึ ค่ะ อืม อา
basic แล้วอยากจะลองเขียนแบบดูเนี่ยจากโปรแกรม
ค่ะ
SolidWorks เนี่ย
อะฮะ
นะครับว่าเราจะมีวิธีการประกอบเขียน part ยังไงบ้างนะครับผม
อาโอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ก็นะฮะเราอันนี้ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับก็คืออาจจะเป็นตัวประกบกันเนี่ยคือว่าตัวนี้เป็นฝาบนนะครับเราจะทำตัวฝาล่างเนี่ยเข้ามาประกบกับเขาเพื่อให้มันประกอบได้และสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
basic เลยก็คือการวาดนะครับชิ้นงานที่จะมาประกอบกัน แล้วก็สอนการประกอบกันด้วยคำสั่ง mate ก็คือการประกอบกันนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อะฮะ
เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือก3แบบเนาะว่าเราจะสร้างเป็น part 3มิตินะครับเป็นงานประกอบหรือว่าเป็น drawing ในการสั่งผลิต เนาะ
ค่ะ
ในกรณีที่เราสร้าง part ธรรมดาเนี่ยเราก็เลือกอันแรกเลยครับที่เขียนว่า part เนี่ยแล้วกดโอเคไป
อือฮึ
นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มเขียนครับ นะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเลือก plane ที่เราต้องการเนาะว่าเราต้องการเขียนจาก reference ของระนาบไหน นะครับ
ค่ะ
พอเราเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็เริ่มจากสเก็ตครับ
อือฮึ
นะครับสเก็ตเมื่อสักครู่นี้มันเป็นขนาดสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราก็สามารถวาดสี่เหลี่ยมแล้วก็กำหนดขนาดให้เขาเลยให้มันเท่ากับสิ่งที่เราต้องการจะเอาไปประกอบด้วยนะครับให้มันอ้างอิงถึงกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เข้าคำสั่งครับให้มันมีความหนาขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือคำสั่ง extrude นะเป็นคำสั่งเบสิกที่เราใช้กันบ่อยที่สุดแล้วนะครับคือการเพิ่มเนื้อ
ค่ะ
วัสดุนั่นเองนะครับ
อือฮึ
ก็สมมุติผมเอาสัก ประมาณ 90 อ่ะ 90 แล้วกันนะครับ
ค่ะ
กดเครื่องหมายถูกไปเราก็จะได้ก้อนสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วจากสเก็ต2มิติเมื่อสักครู่นี้ก็กลายเป็น3มิติเรียบร้อย นะครับ
ค่ะ
ชุดคำสั่งเนี่ยมันก็จะมีพวกการตกแต่งด้วยนะยกตัวอย่างเช่นการลบมุมเนาะ
อือฮึ
งานผลิตจริงนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีอันไหนที่เหลี่ยมคมขนาดนี้นะยังไงต้องลบมุมอยู่ทุกอันนั้นบาดตายเลยนะครับคมกริบเลยใช่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบมุมให้เขาหน่อยนะก็มีคำสั่ง
<chuckles> แน่นอนใช่ไหมคะ ค่ะ
fillet ครับตรงตัวเลยครับ fillet ก็คือทำมุมโค้งนะครับนะกดคลิก
อือฮึ
นะ
ค่ะ
เราจะคลิกทีละผิวอย่างนี้ก็ได้นะแต่นะครับเนื่องจากเรา professional แล้วเรามีเทคนิคมาให้
อาระดับโปร
เราเก่งมาก <laughs> นะครับเราก็ทำการกดคลิกนะครับมี
ค่ะ <chuckles>
pop up เด้งขึ้นมาเล็กๆเห็นไหม
ค่ะ
นะครับเราก็กดคลิกเลยที่ตัวเขาปุ๊บมันจะทำเลือกให้สี่เหลี่ยมรอบอัตโนมัติให้แบบนี้
อา โอ้โฮอัตโนมัติเลย
มันก็จะทำให้เราดู ใช่เวลาเราไปเสนอหัวหน้างานหรือว่าเสนออาจารย์เงี้ยสมมติน้องๆนักศึกษามันก็จะดูเราเทพขึ้นมาเยอะนะทำทีเดียว
ค่ะ อือฮึ โอ้โฮ
เพื่อนคนอื่นทำที4
เฟี้ยวเลย
ครั้งเดียวเสร็จ
ค่ะ
ก็จะล้ำขึ้นมาหน่อยนะครับก็กด
อะฮะ
ที่ถูกไปนะครับ
ค่ะ
ขอบบนนะครับพวกนี้เราสมมุติเราอยากทำขอบบนขอบบล่างด้วยเราก็ทำเหมือนกันได้นะใช้วิธีเดียวกันเลย
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ทีนี้นะครับกรอบเนี้ยเราบอกว่าข้างในเราอยากให้มันกลวงเป็นลักษณะของกล่องเนาะก็คือเหมือนเป็นกล่องขึ้นมาเงี้ยข้างในต้องโบเราก็ใช้คำสั่ง
ค่ะ ค่ะ
shell ครับ shell shell ที่ว่าเปลือกหอยเนี่ยเนาะนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เราก็คลิกบริเวณที่เราต้องการเปิดปากเขานะครับก็กดเลยปุ๊บ
อือฮึ
เลือกความหนาครับสมมุติผมอยากให้มันหนาสัก4มิล
ค่ะ อืม
นะครับกดเครื่องหมายถูกไป เองเห็นไหม
อา
เราได้แบบเป็นกล่องขึ้นมาแล้วใช่เพราะถ้าเกิดใครที่ไม่รู้เนี่ยบางที
เป็นกล่องแล้ว ค่ะ
basic เนี่ยเขาจะสอนให้ใช้ extrude extrude cut ใช่ไหมต้องทำ2รอบถูกไหม
ค่ะ อือฮึ
อันนี้เราก็ extrude มาแล้วก็ shell เอาก็จะง่ายกว่า
ค่ะ
นะครับโอเคแล้วรอบตัวเนี่ยก็จะหนา4มิลหมดนะสังเกตได้เดี๋ยวผมลองผ่าให้ดูแล้วกันผ่าให้ดูข้างๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เห็นไหม เนี่ยครับพอผ่าออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่ามันเอ้ยมันเป็น4มิลหมดแบบนี้นะ
อืมโอเค ค่ะ
ครับโอเคเนาะ ทีนี้ครับเมื่อสักครู่นี้มันเป็นกล่องที่ต้องเอามาสวมประกบกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งข้างนอกนี้มันอาจจะต้องทำบ่าให้มันแบบสวมกันได้
ค่ะ อือฮึ
นะครับ ทีนี้เราก็ทำการสเก็ตที่ผิวตรงนี้ได้ผมลืมบอกไปก็คือสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เริ่มทำใหม่เนาะตอนแรกเนี่ยเขาจะมี plane ให้เราเลือกใช่ไหมครับในการสเก็ต
ค่ะ
ทีนี้พอเรามี 3D โมเดลแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ผิวของเขาเนี่ยอ้างอิงในการสเก็ตได้
อือฮึ
นะครับวิธีการก็คือกดคลิกเลยแล้วก็กดเครื่องหมายสเก็ตตรงนี้ เนี่ยครับแค่นี้เอง มันก็จะทำการเปิดผิวสเก็ตบนผิวนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเราต้องการที่จะเอาเส้นพวกนี้มาใช้งานนะครับเราไม่จำเป็นต้องมานั่งวาดใหม่นะ เราสามารถที่จะคลิกขวานะครับเลือก
อือฮึ ค่ะ
tangency ได้ tangency ก็คือ
อา
เส้นที่มีการทำ tangent หรือว่าทำแบบทำ curve เดียวกันน่ะทั้งหมดรวมกัน
ค่ะ
เนาะพอเลือกแบบนี้ปุ๊บกดคำว่า convert ครับ convert คือการดึงเอาเส้นเดิมมาใช้ในสเก็ตใหม่
ค่ะ
นะกดปุ่มเดียวเลยเห็นไหมก็จะได้เส้นสเก็ตขึ้นมาแบบนี้แล้ว อาจจะเห็นไม่ชัดอันนี้ชัดกว่าเนาะ
อาโอเค ค่ะ
นะครับก็จะเห็นเส้นมาแล้วนะครับทีนี้เราบอกว่าเราอยากตัดเข้ามาสักครึ่งหนึ่งของอันนี้ ให้มันแบบเป็นบ่าลงไปบ่าสำหรับสวมเนาะ
ค่ะ
เราก็ทำการคลิกเหมือนเดิมครับคลิกขวานะครับเลือก
อือฮึ
chain ก็ได้ select chain ก็คือเลือกทั้งเส้นที่เราได้เขียนไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กด offset ครับ
อือฮึ
offset เนี่ยคือการที่เราวาดเส้นโดยอ้างอิงจากเส้นเดิมมากี่มิลลิเมตรเรากำหนดได้
ค่ะ
สมมุติว่า
อือฮึ
เราบอกว่าอยากจะให้มันเข้ามาสัก2มิลนะเราใส่เลข2ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กด reverse 1ครั้งเพื่อให้เส้นมันเข้ามาข้างในแบบที่เราต้องการ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะได้เส้นที่มันเหมือนกับอันแรกทุกประการเลยแต่เล็กลงกว่าเส้นแรก2มิลลิเมตรรอบตัว
อา
อันนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาถึงวิธีการทำบ่าแล้วก็ฟังก์ชันพื้นฐานครับทั่วไปนะ basic เลยอย่างที่บอกนะเทปนี้คือเทป
ค่ะ
basic นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำขึ้นมาแล้วสมมติผมบอกว่าผมอยากให้มันเป็นบ่าลงไปสัก10มิลลิเมตรแบบนี้
ค่ะ อือฮึ
นะครับกดเครื่องหมายถูกเลย เห็นไหมครับเราก็จะได้กล่องที่เป็นลักษณะแบบเป็นบ่าแบบนี้แล้วเพื่อที่ใช้สำหรับการสวมของอีกอันหนึ่งเนาะ
ค่ะ อา ค่ะ อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างการทำงานของการเขียนแบบเบื้องต้นแล้วกันผมอาจจะไม่สามารถสอนได้ทุกฟังก์ชันในภายใน1
ค่ะ อือฮึ
EP นะครับเพราะฉะนั้นก็เราเอาแบบพื้นฐาน
1 EP ค่ะ
basic เป็นพวก extrude การลบมุมการตัดการอะไรพวกนี้แล้วกันเนาะ
อืม
นะครับ
โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับการทำงานแบบง่ายๆที่เราได้นำมาฝากกันนะคะ
ใช่
เห็นพี่ปอบอกว่ามันจะต้องแบบอาจจะมีอีกหลาย EP เราก็จะได้มาเจอกันบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวก่อนจะไป
<chuckles>
EP อื่นเดี๋ยวเวลาน่าจะพอเหลืออยู่เดี๋ยว ผมแถมให้อีกนิดนึงแล้วกัน ก็คือ
อามีแถมด้วย
เอาอันเนี้ยเข้าไปประกอบกับอันนู้นหน่อยเพื่อให้ดูว่าเอ้ยเรามาประกอบกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะ
ค่ะ อา ค่ะ
หาว่าเอ้ยสอนเขียนอย่างเดียวแล้วเอาเมื่อกี้อันเมื่อกี้มาโชว์ทำไมไม่เอาประกอบเลยเหรอใน EP นี้
อาโอเค
เดี๋ยวประกอบให้ก่อนก็ได้นะครับแล้ว EP อื่นค่อยว่ากันเนาะ
โอเค ได้ๆเดี๋ยวเราจะมาแบบเป็นแบบสำเร็จรูปเลย
โอเค ได้ก่อนอื่น save ก่อนเลยนะครับเรามี
ค่ะ
top แล้วเราเมื่อกี้มี top แล้วอันนี้เป็น bottom แล้วกันนะผมพิมพ์
อะฮะ
bot ไปอย่างเดียวพอ bot
โอเคค่ะ
ทีนี้เราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับอยู่ในหน้า assembly เหมือนเดิมนะครับเราจะเอา
อือฮึ ค่ะ
part ที่เราเขียนไว้เข้ามานะครับเรากดคำว่า insert component ตรงนี้เลย
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้ครับนี่คือตัว bottom ตรงนี้นะครับ
อืม
กด open มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำการ เดี๋ยวทำการปิดไลน์ก่อนครับตอนเนี้ย
ค่ะ <chuckles> ตอนนี้คือเซเลบมากนะคะตอนนี้ทุกคนติดต่อพี่ปอหมดเลยค่ะ
น่ารัก ต้องทำการปิดไลน์ก่อนอย่างแรก <laughs> ถึงจะทำงานต่อได้
ค่ะ <chuckles>
โอเคนะครับก็เนี่ยครับมา2ชิ้นแบบนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ กลับมาค่ะ ค่ะ
ก็ชิ้นที่เราเอาเข้ามาชิ้นแรกเนี่ยมัน จะถูก fix ไว้ก็คือขยับไม่ได้นะชิ้นแรกที่เอาเข้ามาในงานประกอบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ชิ้นต่อไปเนี่ยจะสามารถ อิสระเลยขยับได้อิสระแบบนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
วิธีการประกอบครับก็คือเราใช้คำสั่ง mate ตัวนี้เนี่ยรูปคลิปหนีบกระดาษตัวนี้นะครับ
ค่ะ
mate เนาะก็จะมีหลากหลายครับมีให้ติดกัน มีให้ขนานกันตั้งฉากกัน tangent กันร่วมศูนย์กันคือมีหลากหลายคำสั่งมาก
ค่ะ ค่ะ
นะ ในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมให้2อันนี้มันติดกันก่อนเพราะฉะนั้นผมก็จะทำการนะครับคลิกที่ผิวนี้
อืม
นะครับแล้วก็ผิวใต้นี้เพื่อให้มันประกบกันสนิทเนาะ
ค่ะ
แบบนี้เลย
อืม ค่ะ
โอเคไหมครับกดเครื่องหมายถูกไปนะครับทีนี้มันก็จะติดกันตลอดแล้ว
ค่ะ
นะแล้วเราก็จะต้องกำหนดให้ผิวเนี้ยมันชิดกันด้วยเพื่อที่ให้มันจะไม่ได้ไม่เหลื่อมกันบนล่าง นะครับ
อือฮึ
แต่อย่างที่บอกเราอยากให้ทุกคนที่เริ่ม basic ตอนนี้เป็นโปรขึ้น นะ
ค่ะ
เราก็จะใช้คีย์ลัดเพิ่มเติมครับปกติเรากด mate แล้วก็กดคลิกใช่ไหม มันช้าเสียเวลานะครับเราก็ใช้กด
ค่ะ อืม อือฮึ
ปุ่ม control เนี่ยปุ่มกดค้างไว้เลย แล้วก็คลิก2ผิวที่เราต้องการให้มัน
ค่ะ
mate กันเนี่ยแล้วปล่อย control ครับ
อะฮะ
มันจะเด้ง pop-up ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้มันทำอะไรกันสมมุติผมอยากให้ผิวมันติดกัน ปึ๊บแบบนี้เลย
อืม
เห็นไหมครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยให้มันติดกันแบบนี้
ค่ะ
ปึ๊บ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วกล่องเราก็ประกอบกันสนิทแล้วเดี๋ยวใครจะหาว่ามันสนิทไม่พอเดี๋ยวสร้างความสนิทสนมให้มันก่อน
อืม ต้องสนิทมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ไม่ต้องสนิทเนี่ยแนบแน่นแน่นนะครับตรงนี้แน่นๆเลยนะครับ
<chuckles> อาโอเคค่ะ อา
โอเคเห็นไหมครับก็จะสังเกตว่าชิดกันสนิทพอดี
แนบชิด โอเคค่ะ
นะครับ
อือฮึ
โอเคก็มีส่วนที่แถมไปให้เรื่องของการประกอบด้วยในทีเดียวกันนะครับ
โอเค ค่ะเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ประกอบครบจบเลย
<laughs> ครับผม
ก็ถือว่าเป็น เรื่องเบสิกเนาะที่ได้นำมาฝากกันนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มใช้งานหรือว่าเป็นเหล่านักศึกษาก็สามารถที่จะมาดู
ครับ
EP นี้ได้นะคะ
ใช่ครับ
เรียกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะคะแล้วก็ รายการดีๆต่างๆจากทาง applicad ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ